ศาลปู่แดงย่าบุญเนาะค่ะ วัดป่าพุทธอุทยาน จะมาขอโชคขอลาภเนาะค่ะ เดี๋ยวเอาเศษใบไม้ออกก่อนค่ะ ช่วงนี้ใบไม้มันหล่นหลายเนาะค่ะ ทำความสะอาดให้ปู่ให้ย่าก่อนค่ะ
เรียบร้อยสะอาดสะอาด
สวัสดีค่ะ มื้อนี้คำแก้วก็มาอยู่ที่ศาลปู่แดงย่าบุญเนาะค่ะ มาขอโชคขอลาภงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 เนาะค่ะ กะศาลปู่แดงย่าบุญนี่ให้โชคให้ลาภตลอด คำแก้วมื้อนั้นมาเว้าเลขต่องวดอยู่หม่องนี้เนาะค่ะ หน้าปู่หน้าย่าเนาะค่ะ กะเลขออกทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ พ่อ 952 มาพูดเลขตรงนี้ก็ออกเนาะค่ะ แล้วมื้อนี้มีท่านผู้ชมหลายๆท่านบอกว่า อยากให้คำแก้วมาลองขอโชคขอลาภกับศาลปู่แดงย่าบุญเบิ่งเนาะค่ะ ปิดเน็ต ปิดเน็ตได้ว่านี่
เดี๋ยว
ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็อยากให้คำแก้วลองมาขอกับศาลปู่แดงย่าบุญเบิ่ง เพราะว่ามื้อนั้นเว้าต่องวดก็ออกแล้วค่ะ ก็คำแก้วบ่ทันได้เคยขอ ก็เลยอยากให้คำแก้วขอเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์ดังเมื่อกี้ตอนถ่ายทำอยู่
ค่ะ กำลังถ่ายโทรศัพท์ดังเข้ามาเนาะค่ะ
อยากรู้ว่าเลขไทยอีหยังเมื่อกี้
สามตัวท้ายนะ
9262 สี่ตัวท้าย
9262
9262 สี่ตัวท้ายค่ะ
9262พอ
แล้วฮู้บ่ เขาโทรมาผิดค่ะ <laughs> ขอโทษค่ะ
โทรผิด เอา
โทรผิดเพิ่นว่า
เลขไทย9262เด้อ
ค่ะเพิ่นโทรมาผิดเพิ่นว่าเนาะค่ะ
เออ
ก็แปลกคือกัน กำลังสิขอเลขปู่เนาะ โทรศัพท์ก็ดัง
ลงมาถือก็ได้
รับมาโทรมาผิดเฉย
โทรมาผิดแต่ว่าสิถือตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้
ค่ะอาจสิออกเลขก็ได้เนาะค่ะ
เออ
บ่เคยโทรมาจักเทื่อค่ะ
ครับ
กะงวดนี้กะเขยอีสานใต้ งวดก่อนอ้ายเนาะ
ให้ ครับให้คำแก้วเป็นคนขอครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าดวงมันขึ้นหลายนะ
ค่ะเดี๋ยวคำแก้ว ค่ะ เพราะว่าท่านผู้ชมบอกให้ขอก็เดี๋ยวลองขอเบิ่งเนาะค่ะ
แม่น
เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับ ครับผมกับคำแก้วกับช่องเดียวกันครับท่านผู้ชมเขยอีสานใต้ครับ
คนละช่อง <laughs> ขอเล่นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวงวด 17 กุมภาพันธ์ 65 เนาะค่ะ ค่ะ ขอเบิ่งหาคำแก้วบอกว่างั้น
9262ว่าซั่น
ค่ะโทรผิด กำลังเว้ากันหน้าปู่เนาะ เลขว่าขึ้นมาเลยเนาะ มาเด้อค่ะ ปู่ 92 ก็มักอยู่ค่ะ
อ่ะมันต้องเลขกับที่คำแก้วให้ต้องงวด 2 เก่าแม่นบ่
ให้ต่องวดค่ะ 29 26 มันก็กลับเนาะตัวเดียวกันเนาะ
อืม
ตัวกลับ
ตัวนี้บ่ต้องกลับเลยเราให้กลับเองต่างหากเนาะ4 ตัว
อืม
เมื่อกี้มาหอนคำแก้วปิดเน็ตไว้แล้ว ยังมีโทรเข้าอีก
เหลือต้นพี่เลี้ยงเด็กเด้
มีถูกด้วย จะได้เรียง ปู่แดงย่าบุญคะมื้อนี้คำแก้วก็มาขอโชคขอลาภแล้วค่ะ ในงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 เนาะค่ะ ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็บอกให้คำแก้วมาขอโชคขอลาภกับปู่กับย่าขอให้ปู่กับย่าให้เลขออกมาตรงๆอีกเด้อค่ะ เลขท้ายรางวัลที่ 1เลข3ตัวท้ายไหมค่ะ ให้ปู่กับย่าให้เลขมาตรงๆเด้อค่ะ ให้แตกดังปังดังเปรี้ยงคืองวดก่อนๆเนาะค่ะปู่ ให้ทุกท่านมีโชคมีลาภไปนำกันเนาะค่ะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมเขากระทาเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะ ให้เลขออกมาตรงๆเลขกับเลขธูปที่คำแก้วที่จุดในมือนี้เนาะค่ะ 3ตัวตรงๆเด้อค่ะปู่ เมื่อนั้นคำแก้วขอปู่บอกว่าเลขต่องวดของคำแก้วให้ออก แต่มื้อนี้คำแก้วขอปู่ว่าให้ออกในเลขธูปนี่ คำแก้วกำลังสิจุดนี่เนาะค่ะ เดี๋ยวมารอรุ่นเลขธูปเนาะค่ะว่าสิออกมาเป็นตัวใดคำแก้วขอ ปู่ไว้แล้วว่าให้ออกเนาะค่ะ ปู่ ซอยคำแก้วอีกสักงวดเนาะค่ะให้ออกเลขตรงๆเด้อค่ะปู่ให้ท่านผู้ชมที่มา รับส้มถือเลขไปพร้อมๆกันเนาะค่ะงวดที่คำแก้วมาขอต่องวดว่าหันท่านผู้ชมบางท่านก็บ่ได้เบิ่งหรืออาจสิบ่ได้ซื้อ แต่มื้อนี้คำแก้วเชื่อว่าท่านผู้ชมอาจสิซื้อตามเพราะว่าท่านผู้ชมกำลัง ตามซื้อเลขของคำแก้วอยู่ไหมค่ะ ก็ขอให้เลขธูปออกมาตรงๆให้ทุกๆท่านสมหวังเด้อค่ะปู่สาธุ ค่ะเดี๋ยวรอลุ้นเนาะค่ะ อันนี้เลย195
ครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับเลขธูปเนาะครับ ที่คำแก้วจุดครับ ขอจากปู่แดงย่าบุญครับงวดของวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ครับ เลขธูปตัวแรกเนาะครับท่านผู้ชมครับก็คือเลข 3 ครับ ครับ เลข 3 ครับ ส่วนเลขฝาเอ็มร้อยก็คือ 195 ครับ ที่นำมาถวาย ปู่แดงกับย่าบุญเนาะครับท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้เนาะครับ ผมก็ให้คำแก้วเป็นคนขอครับ ตรงศาลปู่แดงย่าบุญครับเพราะว่าดวงคำแก้วกำลังมาแห้งครับช่วงนี้ครับท่านผู้ชม เลยลองให้คำแก้วขอก่อนเพื่อ ตัวเลขของงวดนี้สิมาอีกครับท่านผู้ชม ตัวเลข ครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลขธูปตัวที่2เนาะครับ ของคำแก้วที่ขอจากปู่แดงย่าบุญครับท่านผู้ชม ก็คือเลข 6 ครับ 36 ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งเลขธูปตัวที่ 3 กันครับท่านผู้ชมครับ 36 ตัวที่ 3 นี่ กำลังสิโผล่มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ครับ เลขธูปตัวที่ 3 ก็คือเลข 8 ครับท่านผู้ชมครับเลขงามแห้งครับ เลขธูปที่คำแก้วขอจากปู่แดงย่าบุญ งวดของวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ครับ ก็คือ 368 ครับหรือ 398 ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเลขธูปงามงามครับขอให้มาเด้อปู่ย่า ครับลูกหลานก็มาพึ่งบารมีของปู่ย่า แล้วก็ท่านผู้ชมนำครับ ของวันนี้แหละครับปู่ย่าตรงๆ3ตัวตรงๆเลยครับเลขท้ายของฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวด วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 นี้ครับปู่ครับ ขอให้มา3ตัวเลยครับ
ออกบ่
ฮะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ 368 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมครับถ้ามักตัวเลขนี่ก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเบิ่งครับ เพื่อมีโชคมีลาภไปนำกันครับ
มัน
ก่อนเลขมันสิอั้นเนาะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้
อ่านอยู่แล้วอ่าน
ก็ซื้อไว้ก่อนครับ
ผมหน้าว่าออก
แต่กรมหน้าเพิ่นว่า มั่นใจได้ครับกรมหน้าครับท่านผู้ชมครับ
เป็นที่ซื้อเต็มทีเลยตัวนี้
ครับอั้นก็ออกเพิ่นว่าครับ
มันบ่ได้อั้นค่ะ
ครับ
มันบ่ได้อั้นค่ะ
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
ออกอีก
สาธุสาธุสาธุขอให้มาเด้อปู่ย่า
คอยอยู่บ่
บอก
บ่